ที่ตอนแรกคิดว่าหลุดไปครับ มันไม่ได้หลุดครับคุณผู้ชม มันอยู่แบบนิ่งอิงติ้งเลยครับ อยู่แบบนิ่งอิงติ้งเลยครับ นี่ครับตัวปลาครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันหลุดไปครับ นี่ครับ <laughs> โอ้ อยู่นิ่งได้แฮงครับ ครับคุณผู้ชม มาดูคันนี้ครับ ยึกๆเลยครับ แต่ไม่รู้จะอยู่ไหม นี่ครับ วืดๆลงไปเลยครับ โงลงโงลงไปเลยครับคุณผู้ชม นี่นะครับ มาคนเดียวเลยครับ อึ๊บ โอ้ อยู่ครับ อยู่ อยู่ โอ้ ไซส์งามอยู่ครับ โอ้ ไซส์งามอยู่ครับคุณผู้ชม วันนี้ก็พอได้ป่นได้แก้อยู่ครับ นี่ครับ ผลงานในวันนี้ ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เช้าๆวันหยุดครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านนอก Station ครับผม บรรยากาศยามเช้าตอนนี้ลมวอยๆครับ ปานหน้าหนาวเอาโลดนะครับ ลมหนาวเริ่มมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ข้าวก็เริ่มตั้งท้องแล้วครับ เริ่มจะสวยแล้วเขาเอิ้นเนาะ ครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมายามเบ็ดในตอนเช้าครับ ใส่เหยื่อเป็นเหยื่อลูกกบไว้ครับ เมื่อคืนนี้ได้ไปสามตัวนะครับ ตอนเช้าจะมีตัวได้แต้มหรือเปล่านะครับ มาลุ้นมาชมมาเชียร์ไปพร้อมๆกันครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยครับ นี่ครับ เหยื่อยังอยู่ดีครับ เบ็ดคันนี้ขาดเมื่อคืนนี้ครับ จะมีตัวได้แต้มกันไหมล่ะครับคุณผู้ชม คันนี้เหยื่อก็ยังอยู่ครับ นี่ครับ ดูกันไปยาวๆ หรือว่าผมจะปล่อยไว้เลยครับ ถ้าเหยื่อยังอยู่ บ่หล่อนครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ บ่หล่อนครับ <coughs> จะมีตัวได้แต้มกันไหมเนี่ย นี่คันหนึ่งครับ ยังอยู่ดีครับตัวนี้ ตัวนี้ โอ้ย ปลาเข็งก็กินวะนี่ นี่ครับ ปลาเข็งครับคุณผู้ชม โอ้ย ปลาเข็งก็กินเบ็ดครับคุณผู้ชม โอ้ย ปลาเข็งก็กินเหยื่อลูกกบครับ โอ้ย มาสร้างว่าแท้ เดี๋ยวผมขอเก็บปลาก่อนครับ แต้มแรกมาแล้วครับ มาดูกันต่อคุณผู้ชม ก็บรรยากาศดีมากครับคุณผู้ชม ลมวอยๆครับ ตอนนี้ยังอยู่ดีครับ ลมวอยๆเลยครับ ดูกันไปยาวๆเลยแล้วกันครับคุณผู้ชม อ๋อ อากาศหนาวก็เริ่มมีอาการไอแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> เอา อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงครับ คันนี้ยังอยู่ดีครับ จะมีตัวได้แต้มกันไหมครับ หนึ่งแต้มเป็นปลาเข็งครับคุณผู้ชม นี่ ฮะ อุ้ย เบ็ดเราคุณผู้ชม โงลง โงลงไปเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยว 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 เดี๋ยวคุณผู้ชม อยู่ไหม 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 อุ้ย ตัวใหญ่อยู่ครับคุณผู้ชม อยู่ อยู่ครับ อยู่ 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 เดี๋ยวคุณผู้ชม เดี๋ยว ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ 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 ตัวใหญ่อยู่ครับ นี่ครับ โอ้ย ไซส์เขื่องเลยครับคุณผู้ชม โอ้ย อยู่ อยู่ครับ อยู่สั้นแล้ว ลองค่อยๆ ครับ เพราะเบ็ดผมเบอร์น้อยครับคุณผู้ชม โอ้ย ตัวใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวต้องค่อยๆ ครับ นี่ครับ เห็นตัวปลาแล้วคุณผู้ชม พันไปทางไหนเนาะมัน เห็นตัวปลาแล้วครับ เห็นตัวปลาแล้ว นี่ครับ โอ้ย ตัวใหญ่อยู่ครับ นี่ครับคุณผู้ชม โอ้ย ไซส์ 5-6 ขีดได้อยู่ครับ โอ้ย มันมัน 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 เป็นเบ็ดเบอร์เล็กครับคุณผู้ชม เบ็ดเบอร์ 14 ครับ ยังอยู่เฉยครับ โอ้ย เอา มัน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  ผมขอเก็บปลาก่อนคุณผู้ชม ได้เข็งหนึ่งกับหนึ่งช่อนใหญ่แล้วครับ อุ้ย หมานอยู่ครับแบบนี้ คันนี้ก็โงครับคุณผู้ชม โงลง โงลงมาทางนี้ครับ อยู่บ่นอบัดนี้ อยู่บ่นอ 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 โอ้ ไม่อยู่คุณผู้ชม หลุดครับ อุ้ย ปลาน่าจะมีไซส์ครับ โอ้ย เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน หลอนครับตัวนี้ คันนี้ก็น่าจะหลุดไปครับ โอ้ยเนาะ มาสายโพดบ่ โอ้ย เดี๋ยวคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเดินมาดูฝั่งนี้ก่อน โอ้ย ปลาคือ หรือว่าเบ็ดเราอันเล็กครับ ผมก็เป็นนั่นนะครับ เพราะว่าเบ็ดเราเล็กครับ แถวนี้เป็นไงครับ ลมค่อนข้างแรงครับ เหยื่อเราก็ยังอยู่ดีอยู่ครับ อ้าย เอามีปลาเลยบ่แถวนี้ คันนี้ก็หล่อนครับ คันนี้เมื่อคืนนี่โงลงงงไปโน่นเลยครับ โอ้ย นอนนอนนอนนอ ครับคุณผู้ชม มาดูคันนี้ครับ ยึกๆเลยครับ แต่ไม่รู้จะอยู่ไหม นี่ครับ วืดๆลงไปเลยครับ โงลงงงลงไปเลยครับคุณผู้ชม นี่นะครับ มาคนเดียวเลยครับ อึ๊บ โอ้ อยู่ครับ อยู่ อยู่ โอ้ ไซส์งามอยู่ครับ โอ้ ไซส์งามอยู่ครับคุณผู้ชม ไซส์งามอยู่ครับ ไซส์งามอยู่ ไซส์งามอยู่ นี่ครับคุณผู้ชม อุ้ย มันหมาน มันหมาน นี่ครับ อุ้ย แต้มที่ 3 มาแล้วครับคุณผู้ชม อู้ นี่ครับ เหยื่อลูกกบครับ นี่ครับคุณผู้ชม มันหมานครับ เก็บปลาก่อนครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมครับ มาดูคันนี้ครับ เฮ้ย ตอนแรกคิดว่าหลุดไปครับ มันไม่ได้หลุดครับคุณผู้ชม มันอยู่แบบนิ่งอิงติ้งเลยครับ อยู่แบบนิ่งอิงติ้งเลยครับ นี่ครับตัวปลาครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันหลุดไปครับ นี่ครับ <laughs> โอ้ อยู่นิ่งได้แฮงครับ โอ้ย ตัวใหญ่อยู่ครับคุณผู้ชม เฮ้ย นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่ครับคุณผู้ชม โอ้ นี่ครับ ตอนแรกว่าหลุดไปครับ ไม่ได้หลุดครับ ยังอยู่ครับคุณผู้ชม นี่ อุ้ย หมาน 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 เฮ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยครับ <laughs> ได้อยู่ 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 เอา เดี๋ยวผมขอเก็บปลาก่อนครับ มาลุ้นกันต่อคุณผู้ชม ฝั่งนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง สื่อกงโดงเกียงเดียงหมดเลยครับ เหยื่อก็ยังอยู่ดีครับ คันเบ็ดสื่อกงโดงเกียงเดียง สิได้โตมาแล้วมัน <laughs> โอ้ มันไม่มีปลาบ่ครับ หรือว่ายังไง ทำไมมันไม่กินเบ็ด หึ เบ็ดคันข้างหน้าโงลงงเลยครับ คันนี้โดนคาบชิดครับ คันนี้โงลงงเลยครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน มันต้องดูว่า โอ้ย โอ้ย ปลาไหลบกครับคุณผู้ชม โอ้ย ปลาไหลบก ปลาไหลบก เฮ้ย เห็นหางไหมคุณผู้ชม นั่น โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมใส่เหยื่อตัวนี้ครับ โอ้ หลุดหลายคันเลยครับคุณผู้ชม มาลุ้นกันต่อครับ ทำไมปลามันไม่อยู่ หรือว่าเบ็ดผมเล็กเกินครับ เบ็ดคันหนึ่งงอไปเลยนะครับ แบตเตอรี่ก็จะหมดแล้วครับคุณผู้ชม อึด โอ้ ค่อยเดินนะคุณผู้ชม อึด โอ้ย ยังอยู่ดีครับ นี่ครับ ต้องค่อยๆเดินนะครับตรงนี้ พื้นที่ระมัดระวัง พื้นที่อันตรายครับ กลัวพากล้องตกน้ำคุณผู้ชม อึด อึบ โอ้ คันข้างหน้าโงลงงงอีกแล้วคุณผู้ชม <laughs> มันบ่อยู่ไหมครับ นี่ครับคันเบ็ดครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับดูคันเบ็ดเราครับ โงลงงง ครับ มันไม่อยู่ครับคุณผู้ชม โอ้ ไม่อยู่ครับ เมื่อคืนนี้ยามรอบเดียวนะ โอ้ย หลุดซะเยอะเลยครับ ตัวนี้พื้นที่เป้าหมายก็หล่อนครับ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเบ็ดตรงนี้ก่อนครับ จะใส่ทิ้งไว้ตอนเช้าด้วยครับ มาดูอีกทีก็บ่ายๆก็ค่อยมาดูกันครับ ว่าจะเป็นยังไง ใส่แบบให้มันเป็นตอนกลางวันไปด้วยเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเบ็ดตรงนี้ก่อนครับ โอ้ ลมค่อนข้างแรงเลยครับคุณผู้ชม ลมเป็นลมเหมือนลมหนาวเลยครับ ลมวือวือเหมือนลมหนาวเลยครับตอนนี้ น่าจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วหรือเปล่านะครับ เฮ้ย ฮะ จะพอมีตัวได้แต้มกันไหมครับ ตัวนี้ก็โดนลากคาบซิดไปโน่นครับ แต่ตัวนี้งอมาด้านหลัง นี่ครับ เบ็ดแล้วครับ อยู่หรือเปล่าครับ ไม่อยู่ครับคุณผู้ชม นี่ครับเบ็ด ไม่หือไม่อือเลยครับ โอ้ นี่ยังล่ะนี่ มาดูให้จบกันก่อนดีกว่าครับ อันนี้เหยื่อยังอยู่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ทิ้งไว้เลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมเติมเหยื่อแล้วก็จะทิ้งไว้นี่เลย มาดูกันว่าตัวนี้หล่อนครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่ามันจะ กลางวันมันจะกินไหม กลางคืนนี่หล่อนเบิดครับ เอ้ย ไม่ใช่หลุดเบิดครับ ตัวที่โดนก็หลุดครับ ตัวที่ไม่โดนก็ยังอยู่ดี มันคาใจครับ เหมือนกับว่ามันมีปลาหรือไม่มีปลากันแน่ <laughs> โอ้ อืด อยู่ใส่ละคันนี่ โอ้ ยึกๆ เลยครับคุณผู้ชม ยึกๆ เลยครับคุณผู้ชม <laughs> อีกแล้วคุณผู้ชม ถ้ายึกๆ แบบนี้ใช่เลยครับ โอ้ย ปลาไหลบกอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้ย นี่หยังล่ะนี่ โอ้ เป็นปลาไหลบกครับคุณผู้ชม โอ้ย คันนี้คันสุดท้ายครับ เป็นไงครับ โอ้ย อยู่ไหม ไม่อยู่ครับคุณผู้ชม โอ้ย ครับคุณผู้ชมครับ เช้าวันนี้ก็พอได้ป่นได้แก้อยู่ครับ นี่ครับ ผลงานในวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยครับ ทีมงานบ้านนอก Station ครับ นำเอาวิถีชีวิตบ้านๆ แบบอีสานบ้านๆ ของเรานะครับ หาอยู่หากิน ใส่เบ็ดหาปลานะครับ นำเอาแนวทางนะครับ บรรยากาศดีๆ บรรยากาศบ้านๆ มาฝากมาต้อนคุณผู้ชมครับ ในช่วงเช้าๆ วันหยุดอย่างนี้ครับ เอาละครับคุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกเม้นต์ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุก Subscribe นะครับ ทุกการติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้มีกำลังใจในการนำเอาวิถีชีวิตมาฝากมาต้อนพี่น้องครับ สำหรับวันนี้สุโขสุขังมีสตังค์ใช้กันหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม นี่พอได้แปะพอได้ป่นอยู่ครับ